หมดสติอาจจะต้องลงกับพื้นนะใช่ไหมหมดสติเนี่ยต้องลงกับพื้นเนี่ยมาลงกับพื้น ลงกับพื้นทำไง นอนเลย นอนเลยใช่ไหมหมดสติเนี่ย เวลาที่เราเนี่ยโอ๊ยตายแล้วทีนี้เป็นไรทีนี้เป็นไรโอ๊ยตื่นตื่นตื่นถ้าเขาหมดสติอ่ะลุกขึ้นมาก่อนใช่ไหมถ้าเขาเนี่ยนะหมดสติเนี่ยน่ากลัวไหมหมดสติตัวนั้นคือตัวสติตัวนั้นคือตัวสติเนี่ย หมดสติ ใช่ไหมน่ากลัวเนี่ยหมดสติไม่รู้สึกตัวเห็นไหมไม่รู้สึกตัวเลยเนี่ย ไม่รู้สึกเพราะตัวรู้สึกไม่ได้อยู่กับตัว เห็นไหมนี่คือการหมดสตินี่คือการไม่รู้สึกตัวใช่ไหมซึ่งเป็นเรื่องน่ากลัวอุ้ยตายแล้วทิ้งเนื้อหมดสติทิ้งเนื้อไม่รู้สึกตัวโอ้ยต้องเรียกหมอแล้วพาส่งโรงพยาบาลใช่ไหมเพราะเรากลัวอะไรเรากลัวตัวจริงของเขาเนี่ยจะตายใช่ไหม ในทางตรงกันข้ามถ้าสมมุติว่าสติของเขามากลับมากลับมาตัวสติกลับมาจับเขาปุ๊บจับปุ๊บ จับแล้วมีสติแล้วค่ะมีสติแล้วเห็นไหมพอมีสติแล้วโอ้ยดีใจโอ้ยติงแนวก็โอเคแล้วก็มีสติแล้วก็รู้สึกตัวแล้วเห็นไหมนะคะฉะนั้นพวกนี้คุณเห็นไหมคะว่าเรากำลังพูดถึงสองตัวคำภาษาไทยเนี่ยนะแจ๋วมากเลยแจ๋วมากขอบคุณมากค่ะนะคะน้องเก่งมากอาจารย์ขอนี่คืน นะคะ ฉะนั้นคุณเห็นไหมคะว่า คำพูดเหล่านี้เนี่ยเรากำลังพูดถึงสองขันธ์ สองขันธ์คือรูปขันธ์กับวิญญาณขันธ์นะคะซึ่งที่จริงญาติทั่วไทยเขารู้มาตั้งนานแล้วว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวแต่เราไม่เข้าใจจริงๆฉะนั้นตัวนี้ที่จริงแล้วเป็นตัวจริงๆของเรา เป็นตัวจริงๆของเราแต่คุณรู้ไหมว่า ข้อมูลที่สำคัญมากเช่นนี้เนี่ยเราไม่มีการพูดถึง คุณข้ามน้ำข้ามทะเลเนี่ยนะไปเรียนนะจบด็อกเตอร์อะไรต่ออะไรแต่เขามีสอนคุณไหมให้ดูแลตัวนี้ไม่มีเลยทุกอย่างนะคะในสังคมเนี่ยในทุกวันนี้เนี่ยทั้งโลกเลยเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมีทั้งหมดก็เพื่อดูแลตัวนี้ตัวเดียว ตัวนี้ตัวเดียวซึ่งอายุของมันเนี่ยนะน้อยมากเลย100 ปีเนี่ยน้อยมากเลยอีก100 ปีเนี่ยในห้องนี้ทุกคนตายเกลี้ยงเลยตายเกลี้ยงเลยใช่ไหมแต่เราก็ดูแลอยู่ตรงนั้นแหละใช่ไหมต้องกินวิตามินต้องออกกำลังกายต้องอยู่บ้านที่แข็งแรงนะต้องคาดเข็มขัดต้องไอ้นู่นไอ้นี่อยู่ตลอดเวลาแล้วเราดูแลจนไม่รู้จะดูแลอย่างไรแล้วในขณะที่ตัวใจของเราตัวนี้ไม่มีการดูแลใดๆทั้งสิ้นเลยคุณดูสิ ตัวใจตัวนี้ของเราเนี่ยนะมันเปรียบเหมือนกับกำลังเปลือยเปล่าเลยแล้วอยู่ท่ามกลางสนามรบห้อมล้อมไปด้วยศัตรูทั้งหลายที่กำลังทิ่มแทงเราอยู่ตลอดเวลาเลยคุณเห็นไหมทิ่มแทงเราตลอดเวลาเลยทั้งกระทืบทั้งอะไรต่ออะไรเนี่ยจนเราเนี่ยนะเจ็บปวดไปหมดและเราก็ไม่มีความสามารถที่จะป้องกันตัวใจของตัวเองใดๆทั้งสิ้นเลย ใช่ไหมนะคะไม่มีการป้องกันใดๆทั้งสิ้นเหมือนกับที่เราป้องกันตัวกายของเราและนี่คือสาเหตุใหญ่เลยที่ทำให้โลกนี้เนี่ยกลายเป็นเช่นนี้คุณรู้ไหม นะคะความรู้ทั้งหลายในโลกนี้ที่เราบอกว่าเนี่ยท่วมหัวแล้วเอาตัวไม่รอดมันเป็นอย่างนี้จริงๆเพราะว่ามันเป็นความรู้ที่ไม่ได้เจาะเข้าไปในส่วนที่เราต้องการจริงๆนะคะเพราะว่าโลกนี้เราไม่รู้จักตัวใจซึ่งเป็นตัวจริงเราเนี่ยให้ความสำคัญแต่ตัวกายซึ่งเป็นเพียงเปลือกเท่านั้น นะคะฉะนั้นมาถึงตรงนี้เนี่ยก่อน ที่เราจะเบรกกาแฟนะคะ ดิฉันก็ได้เปิดเผยข้อเท็จจริงของชีวิตที่จริงมันไม่ลับพระเจ้าพูดมาตั้งนานแล้วนะคะญาติทั่วไทยก็บอกตั้งนานแล้วแต่เราไม่เข้าใจ เราไม่เข้าใจฉะนั้นในภาคแรกนี้เนี่ยดิฉันก็มาขีดเส้นใต้กากบาทให้คุณรู้จักตัวใจซึ่งเป็นตัวจริงของคุณ มันมองไม่เห็นแต่มันมีอยู่จริงๆและตัวนี้แหละเป็นตัวจริงๆของคุณแล้วไม่เพียงเท่านั้นดิฉันยังไม่เสียเวลาเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะดิฉันเนี่ยสอนให้คุณเนี่ยนะพาตัวใจ ที่กำลังอยู่ในสนามรบเนี่ยนะคะอยู่ในท่ามกลางอะไรอ่ะ ศัตรูทั้งหลายเนี่ยพาตัวใจที่กำลัง อันตรายตรงนี้ กลับไปสู่บ้านที่ปลอดภัย คุณเห็นไหมคะกลับไปสู่บ้านที่ปลอดภัยบ้านอันนั้นก็คือลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายของคุณเข้าใจนะคะฉะนั้นนี่เป็นข้อมูลที่เรียกว่าสำคัญมากที่ทุกคนจะต้องรู้ถ้าคุณไม่รู้คุณเสียชาติเกิดและปัญหาชีวิตของคุณจะไม่มีทางจบได้เลยแต่ถ้าคุณรู้ปั๊บตรงนี้เนี่ยต่อจากนี้ไปมันไม่มีอะไรมากไปกว่าการฝึกฝนเนี่ยให้ตัวใจของคุณเนี่ยนะสามารถกลับไปสู่บ้านที่ปลอดภัยได้เสมอ เข้าใจนะคะ โอเคค่ะถ้าคุณเข้าใจตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาปล้ำ ขันธ์ห้าที่เหลือต่อโอเคเชิญค่ะไปทานกาแฟก่อนนะคะ